โอ้ยกินมาม่า
ครับ ปิ้นกินอะไรลูก
กินมาม่า
มาม่า มาม่า มาม่าเอาไปต้มแล้วพอ พอจะสุกแล้วก็เทน้ำออกแล้วก็ผัดอีกนิดนึงก็จะได้เป็นมาม่าผัดนะครับ อืมใส่ผงใส่ผงต้องเป็นมาม่าที่เป็นมาม่าเด็กนะยี่ห้อไวๆอ่ะ
ไม่กินได้
ใช่ไหมปิ้นชอบใช่ไหม
ไม่กินได้
ครับนี่ อันนี้ให้แม่ผัดใหม่นะครับอันนี้
แม่มันไม่ได้กิน แม่มันกินไม่ได้
ครับ
มันเผ็ด
เออเออ ถึงเก่ง อร่อยไหม
แม่มาม่าไม่ได้
อืม อืม อร่อยจังเลย <laughs>